สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะของชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ ในช่วง ครึ่งเดือนแรกของเดือนธันวาคมเป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะ แล้วก็แอนย้ำเหมือนเดิมนะว่าใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปของแอนเป็นครั้งแรกนะคะ นี่ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวให้กับใครนะ เป็น general reading นะเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาสลับกันเกิดขึ้นได้ ตรงกับคุณมากตรงกับคุณน้อยไม่ใช่ชีวิตของคุณเลยเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ เพราะเป็นดวงทั่วไปเป็นพลังงานรวม รับชมไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์แล้วกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ขอดูความรักของชาวธนูหน่อยค่ะ ในช่วงครึ่งแรกของเดือนธันวาคมนะคะ ในช่วงนี้ความรักของชาวธนูเป็นยังไงบ้างคะ ควีนเหรียญ ว้าว คิงเหรียญ 3ถ้วย ให้ energy ดีมากนะคะ 4เหรียญแอนว่าคนที่คุณรอ คนที่คุณต้องการ คนที่คุณ ความรักในแบบที่คุณตามหา คุณกำลังจะได้เจอ ชาวธนูคะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่คือคู่ควรกับคุณเลย คุณจะไม่ต้องกังวล ว่าคุณกับเขาจะมีความต่างในด้านใดจนทำให้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไม่ได้ ไม่ว่าคุณกับเขาจะเหมือนกันหรือต่างกัน แต่ขอให้รู้ว่าพอมาอยู่ด้วยกันแล้วมันแมทกัน มันลงตัวนะคะ มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวนะคะ เพียงแต่ว่า แอนมองว่า ปัญหาอย่างหนึ่งที่คุณสองคนอาจจะเจอก็คือในเรื่องของคำพูดจากคนรอบข้าง นะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้เก็บเอามาคิดเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเราอาจจะไม่ชอบเขา หรือว่าครอบครัวเราครอบครัวเขา พูดโน่นพูดนี่นะคะ หรือว่าจะมีคนมาแบบพี่หวังดีนะเนี่ยขึ้นต้นมาด้วยประโยคแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ขอให้มั่นใจในการตัดสินใจของตัวเอง มั่นใจในความรู้สึกของตัวเองนะคะ เบื้องต้นนะ ก็ไม่ได้บอกว่าใครทัดทานไม่ฟังนะ <laughs> ฟังแต่ว่าก็เอามาอย่าฟังไปจนนอย อย่าฟังไปจนนะคะ ขอดูหน่อยว่าตอนนี้ คนคนนี้กับคุณเนี่ย เขาเป็นใคร เขาจะได้เจอเราหรือยัง ถามว่าเขาเป็นใคร เป็นคนแบบไหนนะ แอนมองว่า คนคนนี้เนี่ยนะคะ เป็นคนที่ เป็นคนที่หนักเอาเบาสู้ค่ะ เป็นคนที่หนักเอาเบาสู้ เป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นคนที่ ชอบในการที่จะได้แก้ไขปัญหา ชอบในการที่จะได้ คือเป็นคนไม่หนีปัญหา เวลามีปัญหาอะไรมา เขาจะไม่แบบ ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม เขาจะฝ่าไป เขาจะสู้ สู้งาน สู้ทุกอย่าง มุมานะ บางคนอาจจะมีชีวิตที่ยากลำบากนะคะ หมายถึงว่าสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเอง หรือว่าไต่เต้ามาด้วยตนเอง แบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่แอนมองว่า คุณอาจจะมองว่า อุ๊ย สไตล์แบบนี้ต้อง แก่ หรือต้องเป็นผู้ใหญ่ หรือว่าความคิดจะต้องแบบเก่าแน่เลยอะไรเงี้ย จากไพ่แอนว่าเขามีความเป็นเด็กในตัวเองนะคะ เพียงแต่ว่าเป็นเด็กที่ อาจจะหมายถึงว่าเป็นคนสนุกสนาน เป็นคน enjoy กับชีวิต เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเวลาเขาเจอปัญหาอะไรเขาจะไม่ท้อ แต่ไม่ใช่เป็นเด็กแบบเอาแต่ใจ เป็นเด็กไม่ใช่เด็กสไตล์นั้น หรือเขาอาจจะมีความเป็นเด็กในตัวเองไม่ว่าอายุเท่าไหร่ก็ตาม หรืออายุเขาอาจจะน้อยกว่าคุณจริงๆ แต่แอนมองว่านะ ในตอนนี้นะที่เห็นนะ อายุเขากับอายุคุณรุ่นราวคราวเดียวกัน แต่เขามีความเป็นเด็กในตัวเองสูง เป็นคนรักความยุติธรรมนะคะ เป็นคนที่ โอเค Temperance กับ Devil แอนมองว่าคนคนนี้มีความสมดุลในการใช้ชีวิตนะคะ วัดก็เข้าเหล้าก็กินนะคะ ไม่ใช่คนที่จะแบบ เป็นคนที่อย่างที่บอกนะว่าเขาไม่กลัวปัญหา และวิธีแก้ปัญหาของเขาบางอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เทรนตรงนัก แต่ว่าไม่ได้หมายถึงว่าเขาเป็นคนขี้โกงนะคะ แต่หมายถึงว่าเขาจะหาวิธีในการที่จะไปสู่เป้าหมายของเขาให้ได้ แล้วก็เป็นคนที่ อย่างที่บอกนะคะว่ากว่าที่จะมาถึงวันนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายนะ อาจจะ ใช้เวลานานพอสมควรกว่าชีวิตจะประสบความสำเร็จผ่านอะไรมาเยอะ แล้วก็อย่าคาดหวังว่าเขาจะเป็นคนดีแบบ อย่างที่บอกนะ วัดก็เข้าเหล้าก็กินนะคะ เป็นคนที่ไม่ได้เป็นผู้ชายที่แบบ 100% ขาวจั๊วะนะคะ ชีวิตเขาอาจจะผ่านอะไรมาเยอะโชคโชนนะ แล้วคุณกับเขาจะได้เจอกันยังไง เจอกันแล้วนี่ เจอกันแล้ว เคยรู้จักกันแล้วอ่ะ เป็นใน วงของคนที่รู้จักกัน ไม่ใช่คนแปลกหน้า ไม่ใช่คนใหม่ ไม่ใช่คนแปลกหน้า เป็นคนที่คุณรู้จักกันแล้วนี่ เขาอาจจะเป็นเพื่อนกับพี่ชายคุณ เป็นเพื่อนกับน้องสาวคุณ เป็นคนที่ป้าคุณรู้จัก เป็นคนที่ลุงคุณ ติดต่องานด้วยแล้วมาดูที่บ้าน หรือลุงคุณจะรีโนเวทบ้าน เขาเป็นวิศวกรมาดูแลให้ประมาณสมมุติประมาณนั้นอะแล้วคุณก็ไปบ้านลุงแล้วไปเจอเขา มันจะเป็นเรื่องของการที่เขาไม่ใช่คนแปลกหน้า คุณจะเคยเจอคนคนนี้แล้วนะคะ เจอคนคนนี้มาก่อนนะ ตอนนี้คุณเจอเขาแล้วด้วยนะ คุณเจอเขาแล้วอะเขาไม่ใช่คนแปลกหน้าหรือเขาไม่ใช่คนที่คุณไม่เคยเจอ แต่เป็นการเจอกันโดยที่มันมีบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ใช่ว่าคุณกับเขาเจอกันเองโดยตรง เจอผ่านบุคคลอื่น หรือเพื่อนแนะนำแบบเนี้ยนะคะ แล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อ เป็นความรักในแบบที่ คุณอย่าคาดหวังว่าคนคนนี้เขาจะเข้ามาแล้วเขาจะดูแลคุณแบบ เป็นฝ่าย treat หรือว่ามาแบบ ทำให้คุณกลายเป็นเหมือนเจ้าหญิงตัวน้อยๆของเขาเนี่ยไม่ใช่ ความสัมพันธ์ของคนคนนี้นะคะ เขาจะเข้ามาในแบบที่ต่างคนต่างดูแลกัน เขาดูแลคุณในส่วนนี้ คุณดูแลเขาในส่วนนี้นะคะ จะเป็นการพึ่งพาอาศัย แอนมองว่ามันเป็นเหมือนกับคู่ที่เป็นคู่ชีวิตในแบบที่เดินไปด้วยกัน ขาซ้ายกับขาขวาไม่ใช่ว่าเขาอุ้มคุณไป แต่คือเดินไปด้วยกันสองคนนะคะ มีปัญหาบ้าง มีอุปสรรคบ้าง ต้องอาศัยการปรับตัวบ้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ แอนมองว่า สุดท้ายแล้วคุณกับเขาเนี่ยนะคะ มันมีความรู้สึกดีๆให้กัน แล้วมันจะเป็นความสัมพันธ์ในแบบที่ค่อยๆโตนะ ไม่ใช่ว่ามาถึงปุ๊บจะแบบอย่างที่บอกว่าคุณกับเขาไม่ใช่คนแปลกหน้าแล้วมาเจอกันแล้วปิ๊งเลย love at first sight ไม่ใช่นะคะ เป็นคนที่ รู้จักกันมาแล้ว แล้วค่อยๆทำความรู้จักกันมากขึ้นจากคนรู้จักเป็นคนคุยเป็นคนรู้ใจเป็น step step ไป เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้นะคะ อย่างที่บอกว่าอย่าคาดหวังว่าเราจะกลายเป็นเจ้าหญิง เขาจะดูแลเรา เขาจะแบบไม่ให้เราลำบากโน่นนี่นั่นเราจะไม่ใช่เลยนะคะ อันนั้นมันในนิยายนะคะ ชีวิตจริงก็คือว่าถ้าเขาออกไปทำงานคุณอาจจะต้องตื่นมาทำกับข้าวให้เขาหรือว่า อะไรแบบนั้น มันเป็นชีวิตคู่แบบนั้น หรือว่ามันเป็นความสัมพันธ์ในแบบที่ว่าเขาอาจจะเอางานกลับมาทำที่บ้านแล้วคุณก็ช่วยเหลือเขานิดๆหน่อยๆ หรือเวลาเขามีปัญหากลับมา คุณอาจจะบางครั้งอาจจะมีปัญหาเรื่องเงินที่เขาอาจจะต้องให้คุณช่วย support ไปก่อนแล้วเขาเอามาคืนทีหลังแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน คือเป็นคู่ที่ผ่านอะไรด้วยกันน่ะ ไม่ใช่ว่ามาถึงปุ๊บแล้วพร้อมเลยนะคะ แต่อย่างที่บอกนะคะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ถึงว่าจะยังไงก็ตาม แต่ว่า สุดท้ายแล้วหากันเจอแล้วก็ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆที่จะเรียนรู้ค่อยๆที่จะปรับตัวค่อยๆที่จะเรียนรู้ว่าโอเคพอคบกันแล้วปัญหามันมีแบบนี้เราจะหาทางออกจากปัญหานี้ยังไงเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นแอนมองว่าคนคนนี้จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าไม่ว่าคุณออกไปข้างนอกคุณทำอะไรก็ตามอ่ะ คุณอยากจะกลับมาเจอเขาเขาอยากจะกลับมาเจอคุณ เป็นบ้านของกันและกันเป็นบ้านของหัวใจให้กันและกันชาวธนูคะโอเคอย่างไรก็ดีนี่ก็ไม่ใช่ดวงส่วนตัวเป็นดวงทั่วไปเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ